ในการแบ่งแยกย่อยกลุ่มที่ว่าลงมาจากกลุ่มพิมพ์หลักก็จะเป็นอย่างเช่นในคลิปเนี้ยก็จะพูดถึงกลุ่มพิมพ์หน้าตั๊กแตนกันก่อน ในกลุ่มพิมพ์หน้าตั๊กแตนเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มของพิมพ์ช่างชาวบ้าน เป็นกลุ่มย่อยของพิมพ์ช่างชาวบ้านอีกครั้งหนึ่งในกลุ่มพิมพ์หน้าตั๊กแตนที่เรามาพูดถึงเป็นคลิปแรกก็เพราะว่ากลุ่มหน้าตั๊กแตนนั้นเขาจะมีความหลากหลายของพิมพ์เนี่ยมากที่สุดในบรรดา ชุดพิมพ์ทั้งหมด ความที่ว่ากลุ่มพิมพ์หน้าตั๊กแตนนั้นมีทั้งในสารบบที่เราสามารถอ้างอิงได้ในหนังสือในตำราทั่วไป ก็ยังมีความหลากหลายที่ให้คุณศึกษาได้ค่อนข้างง่าย ด้วยความที่ว่าศิลปะของเขานั้นจะมีความชัดเจนในเรื่องของ อ่าลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ อย่างเช่นการดูพิมพ์หน้าตั๊กแตนอันดับแรกเลยก็คือทรงพิมพ์พระ ทรงพิมพ์พระเวลาคุณเห็นในกลุ่มหน้าตั๊กแตนคุณจะรู้เลยว่าเขาจะเป็นทรงแบบเดียวกันทั้งหมด สองเลยก็คือหน้าหน้าของเขาเนี่ยถ้าในองค์ที่สมบูรณ์เขาจะมีตุ่มอยู่สามตุ่มตุ่มลักษณะแบบนี้คือในท้องถิ่นหรือชาวบ้านเวลาเขาเห็นหน้าพระที่เป็นลักษณะแบบนี้ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนตั๊กแตนเขาก็เลยเรียกพระพิมพ์ลักษณะแบบนี้ว่าเป็นพิมพ์หน้าตั๊กแตน นอกจากสองส่วนนี้แล้วก็ยังมีส่วนที่ต่ำลงมาก็คือสังคติ สังคติเขาจะเป็นแนวเฉียงนูนรียาวเป็นทรงลักษณะแบบเดียวกันแล้วก็จะนูนเด่นเห็นแบบชัดเจนมากครับในกลุ่มของพิมพ์หน้าตั๊กแตน ต่อมาก็คือในเรื่องของฐาน ฐานที่เราเห็นว่าเป็นลักษณะบัวยิบยิบแบบนี้ครับ ถ้าเป็นในส่วนของฐานเนี่ยก็คือด้านขวาสุดของฐานที่ด้านขวาขององค์พระ ส่วนบนตรงปลายด้านขวาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาจะเป็นทรงเดียวกัน จะเป็นทรงปลายรีตุ่มใหญ่ลักษณะแบบเดียวกันทั้งหมดครับในฐานแบบเดียวกันครับ ทีนี้การที่ว่ากลุ่มพิมพ์หรือชุดพิมพ์หน้าตั๊กแตนเนี่ย จัดชุดโดยดูเอกลักษณ์แบบนี้แล้วแต่พิมพ์ที่มีการแยกย่อยออกมาก็จะเกิดจากด้านข้างขององค์พระกับเกิดจากฐานขององค์พระ โดยเฉพาะข้างขององค์พระเขาแยกย่อยได้เยอะมากข้างขององค์พระที่ เป็นข้างรัศมีก็จะมีอยู่ถึงสามพิมพ์ละ ก็คือรัศมีในลักษณะพระพิมพ์เนี่ยว่าเป็น พิมพ์รัศมีเล็ก แต่เวลาเราเรียกจริงๆแล้วควรจะเรียกว่ารัศมีเล็กหน้าตั๊กแตนเพราะมันจะทำให้การสื่อสารนั้นตรงกัน หรือรัศมีเต็มที่อยู่รอบอาองค์พระ ลักษณะเส้นรัศมีแบบนี้เขาก็จะต้องเรียกไปในลักษณะว่ารัศมีเต็มหน้าตั๊กแตน แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งในกลุ่มของเส้นรัศมีก็คือเส้นรัศมีที่อาจะเห็นว่ามีแนวพาดขวางหรือเป็นแนวลักษณะของเส้นที่มีการกากบาทอยู่ที่เส้นรัศมีอยู่ในลักษณะอย่างนี้คุณก็จะสังเกตเห็นได้ว่าทรงพิมพ์พระหรือ เอกลักษณ์ของเขาในกลุ่มหน้าตั๊กแตนก็มีอยู่ครบครับ ทีนี้นอกจากกลุ่มของเส้นรัศมีแล้วก็กลุ่มข้างอุละ ข้างอุก็จะมีอุหลายตัวอุหลายแบบมาก จะเป็นอุหันเข้าหาองค์พระอุหันออกอุตามอุสลับอุลง ซึ่งก็จะแยกย่อยยิบได้ในระดับที่ว่าทำให้พิมพ์พระในกลุ่มหน้าตั๊กแตนเนี่ยก็ขึ้นมาจะถึงสิบพิมพ์เข้าไปละ ทีนี้ในกลุ่มของพิมพ์ข้างอุเวลาเรียกเราก็จะเรียกเลยว่าเป็นอุพิมพ์ไหน ถ้าเป็นอุเข้าเราก็จะเรียกว่าอุเข้าอ่าหน้าตั๊กแตน หรือถ้าหากว่าคุณมาดูที่ฐานฐานที่มีการเปลี่ยนออกไปไม่ใช่ฐานลักษณะบัวยิบตามที่เราได้บอกมาก็ยังมีฐานยัน หรือจะมีในลักษณะของฐานตะแกรงที่เป็นอาตะแกรงปีกกาอีก เวลาเราดูพระในลักษณะการจัดกลุ่มแบบนี้มันจะต้องหาศิลปะหรือเอกลักษณ์ของพระในกลุ่มนั้นๆให้ได้ก่อนเพื่อที่ว่าให้พระนั้นเขาสามารถจัดเข้าหมวดหมู่จัดเข้ากลุ่มกันได้จะทำให้คุณสามารถเล่นพระเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มได้โดยอ้างอิงจากศิลปะแล้วก็ในลักษณะของการอ้างอิงจากศิลปะแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเข้าใจในลักษณะของ ศิลปะของพระเครื่องหลวงปู่ศุขที่สามารถไปอ้างอิงหรือไปต่อยอดในพิมพ์ต่อไปได้อีกครับ